แม่ยังตื่นเต้น
อ่าคุณหนิง
ใช่
ไอพี่เด
มาร่วมงานเซวา
เดี๋ยวขอสวด
เอาเรื่องนั้นก่อนเซวา
เป็น สาม
เดี๋ยวก่อนขอสวดมนต์ก่อนเจอหน้าพี่ตีเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีพระเหมือนกันเอาวันนี้มาเซวารีบอร์เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ก็แสดงความยินดีกับเซวาด้วยนะ
ค่ะ มีการ reborn มีการ reborn ไป
อันนี้ก็ยัง
rebranding สวยงาม
เป็นไงในตัวในส่วนของเรามาร่วมงานเพราะเราอยู่มาตั้งแต่
สมดำ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นการ reborn ที่ที่ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่าให้เป็นการกลับมาที่เข้าใจผู้หญิงมากขึ้นแต่แน่นอนแหละว่าคุณภาพก็ก็ดีมากๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกในปีหน้าก็ต้องรอติดตาม
ใน part ของเราที่เรา
ที่ใน part ของหนิงเองเนี่ยจะเป็นจะเป็นปีหน้าที่จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็จะกลับมาแบบอย่างนี้อีกก็ฝากแต่ว่าวันนี้ก็ฝากตัวใหม่ตัวนี้ก่อนนะคะเป็นการสื่อสารกับผู้หญิงที่ดีที่สุดแล้วล่ะเซวา
ในส่วนของเราเราวางแผนยังไงบ้าง
อันนี้คือพี่หนิงก็ยังอยู่กับเซวา เหมือนเดิม
ในใน part ส่วนของหนิงยังอยู่ค่ะเพราะจริงๆต้องบอกว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ย เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่แยกออกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
ของเราจะมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างครับคร่าวๆที่จะได้เห็นการ reborn
ในส่วนของพี่หนิง
ในส่วนของหนิงเหรอคะ
ใช่
ใช่ส่วนของเรา
ก็ต้องพูดว่า หน้าเด็กลงยังไงปีหน้าก็ต้องดูว่ามันจะเด็กลงกว่านั้นมันก็จะไปตอบโจทย์ในของปีหน้าแต่ก่อนที่จะไปปีหน้าเนี่ยมันจะต้องดูแลพื้นฐานที่ดีก่อนตั้งแต่ตัวสีแดงสีขาวแล้วเดี๋ยวค่อยไปตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการพัฒนานวัตกรรมไปเรื่อยๆค่ะ
เลิศ
ปีนี้ยี่สิบห้าปีหน้าห้าขวบแล้วแบบนี้อีก
ครอบครัวเซวา
ปีสมองป่ะคะ สมองหนิงใช่ป่ะ
ติดตามครอบครัวเซวา
ติดตามเซวา
ค่ะก็ฝากเซวาไว้นะคะอย่างที่บอกว่าเก้าปีแล้วแล้วก็อยู่กันมายาวนานก็ เรียกได้ว่า เป็นแบรนด์ที่มากับนวัตกรรมแล้วก็ดูแลผู้หญิงมานานแล้วหนิงบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่าเรื่องแรก
อ่าเรื่องมิจฉาชีพก่อน
ตื่นเต้น
มิจฉาชีพ
เรื่องมิจฉาชีพมิจฉาชีพเราไล่ระดับอารมณ์
เลยแหมค่อยๆไล่นะ
เตรียมมาแล้ว
ทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หนิงเชื่อว่านักข่าวดูไลฟ์อยู่หนิงกลัวพี่ตีมากเลยอะ
ตรงนี้ทุกคนมีคำถามของตัวเองอ่ะเริ่มจากมิจฉาชีพไอโฟนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ มิจฉาชีพแม่ โดนไปโดนยังไงมา
เออเดี๋ยวนะ เริ่มแรกเดิมทีอ่ะน้องนุ่นนบรักเป็นคนเป็นคนเป็นคน เอ่อโทรไปตามมะตูม
ค่ะ
แล้วก็บอกให้มะตูมอ่ะโทรมาบอกหนิงว่าให้ช่วยแบบอ่านข้อความหน่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านข้อความแล้วก็บอกว่ามีชื่อหนิงไปถูกแอบอ้างในการขายของ นั่นแหละมันเริ่มมาจากตรงนั้นมันเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็ แล้วก็เราก็ไปคุยหนิงก็พาผู้เสียหายที่เขามีโดนแอบอ้างว่าเป็นเราอะไปลงบันทึกประจำวันว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้องแล้ววันที่ไปลงบันทึกประจำวันก็เหมือนกับเจอผู้เสียหายคนอื่นๆอีกรวมตัวกันเยอะมากขึ้น
ตอนนี้เราเรา
ค่ะ แล้วแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่าตัวหนิงเองอะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายตังค์ทั้งที่หนิงไม่ได้เกี่ยวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเหตุการณ์วันที่อยู่ที่สถานีตำรวจอ่ะคือทางเจ้าหน้าที่เองหรือผู้เสียหายท่านอื่นเองที่อยู่ก็รู้ว่าหนิงติดต่อน้องเขาได้
อ่า
หนิงแล้วระหว่างที่หนิงกำลังแจ้งความอยู่หนิงก็โทรไปบอกน้องเขาว่าถ้าไม่เคลียร์เนี่ยตอนนี้หนิงลงบันทึกประจำวันแล้วหนิงแจ้งความแล้วนะเขาอ่ะได้ไลฟ์สวนกับหนิงทันที
อืม
ว่ามี ของพร้อมส่งณเวลานี้หนิงก็เลยโทรไปว่าถ้าของพร้อมส่งตอนนี้เนี่ยให้เอาของมาที่สน.ทองหล่อเลยหนิงไปกับทนายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่มีผู้เสียหายคือเอาว่าพยานเยอะมากหนิงก็เลยบอกว่าให้เอาของมาส่งตอนนี้เลยหนิงจะรอก็คือแต่สุดท้ายหนิงก็รอไม่ไหวหนิงก็กลับไปก่อนแต่เขามาแต่มาพร้อมกับ
อืม
iPhone อีกทั้งหมดสามเครื่องมากับคนขายโทรศัพท์มือถือร้านร้านหนึ่งแสดงว่าถ้าสมมติว่าหนิงรับสามเครื่องนี้เอาไว้หนิงก็จ่ายตรงกับร้านร้านนั้นเลยถูกป่ะคะก็แสดงว่าเขาไม่มีเครื่อง
ค่ะ อ่า
แต่แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเอาหนิงไปโพสต์แขวนว่าหนิงอ่ะ ไปสั่งซื้อ iPhone แล้วไม่จ่ายสตางค์ เรื่องมันที่มาที่ไปมันคือแบบนี้
จริงๆเรารู้จักกับเขาไหมเพราะว่าเขาก็มาอยู่ในแวดวงไฮโซนักลงเซเลบ
คือ
ในงานปาร์ตี้
คือใช้คำว่ารู้จักไหมหนิงต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าเราเป็นดาราอย่างเรามางานอย่างเงี้ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าใครมาขอเราถ่ายรูปแต่เราก็จะเห็นมาอยู่ในกวนเพื่อนๆคือมารู้ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วมาความความเป็นเราเราเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ไม่ได้ถามเพื่อนว่าว่าอะไรยังไงเขา friendly กับเราเราก็ friendly กับเขา just แค่นั้นเองคือความสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อปลายปีที่แล้วก่อนหน้าเนี่ยก็มีญาติหนิงเองก็โดนไปเหมือนกันกับน้องคนนี้เหมือนกันแต่ว่าหนิงก็ได้โทรไปเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างเขาก็เคลียร์ให้เลยทันทีนับปีที่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขนาดนี้
หลังจากที่เราไปสอนอทองหล่อแล้วตอนนี้เรื่องมันดำเนินการไปถึงไหน
เรื่องดำเนินการไปถึงตอนนี้ไปบกปอทผู้เสียหายทั้งหมดเพราะว่ามันมีตั๋วของคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์อีก
อืมใช่ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าพอทุกคนรวมตัวกันไปแจ้งแจ้งความก็กลายเป็นว่ามาเขียนแขวนโพสต์หาหาว่าหนิงอ่ะมา มาทำลายชื่อเสียงเขา
อืมอืมอืม
เอ่อถ้า
ธุรกิจ
ทำทำลายธุรกิจเขาซึ่งในคำสัมภาษณ์ของหนิงวันนั้นถ้าไปย้อนดูดีๆหนิงว่าหนิงหนิงหนิงตอบสัมภาษณ์อย่าง safe ที่สุด แล้วก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่จริงสิ่งเหล่านี้ไม่จริงอ่ะเขาจะมากราบขอโทษหนิงแต่ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหนิงต้องไปกราบขอโทษพ่อเขา ก็คือว่าคือเขียนไปวันหนึ่งเขียนอย่างนี้อีกวันหนึ่งก็ก็อีกแบบนึงหนิงก็เลยงงๆว่ายังไงแต่ถามว่าตอนนี้ผู้เสียหายทั้งหมดก็คือรวมอยู่ในกลุ่มไลน์เขาก็พยายามที่จะที่จะช่วยเหลือกันหนิงทำหน้าที่ได้แค่บอกว่าหนิงไม่ได้เกี่ยวข้องและก็ เป็นกระบอกเสียงบางอย่างเพราะว่าจริงๆเรื่องเนี้ย ต้องใช้คำว่าเดิมทีอ่ะจะไม่ยุ่งเลยก็ได้ แต่มันมีคำพูดของผู้เสียหายว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอ
อืม
คือมองสองมุมนะถ้าจะมองมุมมุมบวกเราอาจจะพูดได้เลยว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราคุณไปซื้อของเอง แต่อีกมุมหนึ่งเรามองว่าเมื่อเอาชื่อเราไปแอบอ้างเราก็ต้อง declare ตัวเราให้ชัดเจนว่า ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
จริงๆคุณหญิงได้คุยกับเพื่อนๆหรือไหมเพราะว่าเขาก็มีรูปคู่กับดาราคนอื่น
คือพอมันมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยหนิงเองเป็นคนที่ พูดกับน้องเขาว่าให้ลบรูปทุกรูป
อืม
ออกซะตอนแรกก็มีความดื้อว่าไม่ลบแต่ตอนหลังเนี่ยหนิงว่าหลายๆคนก็โทรไป เขาก็ลบเขาก็ลบออกค่ะ
อืม แต่ในโปรไฟล์เขายืนยันว่าเขาฐานะดีบ้านรวยมีแบงค์ได้อะไรนู่นนี่นั่นตรงนี้เรา
เรายังไง
ในในส่วนตรงนั้นหนิงขออนุญาตว่าหนิงขออนุญาตไม่ไม่ออกความคิดเห็นในส่วน background เขาดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันเป็นข่าวหนิงเชื่อว่าคนอ่านข่าวทุกคนเดี๋ยวนี้คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ถูกว่าฉะนั้นคือบางครั้งการซื้อของหรือว่าอะไรก็ก็อย่าอย่าอย่าคิดแค่ว่าเอาชื่อเราไปอ้างแล้วแล้วมันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะความเป็นดาราหรือนักแสดงมันจะ รับแทนทุกอย่าง มันมันก็ไม่ใช่นี่ทำได้ดีที่สุดแค่นี้
แล้วจริงๆรู้ไหมทำไมเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้เพราะว่ามีรูปคู่กับพี่ชายคนนั้นพี่เขาคุยพี่นั่นถามพี่ชายไหม
เอ่อถามชายไหมหรอจริงๆก็ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันต่อคือมันเขาทุกคนคง feel เดียวกัน อย่างสมมุติว่าหนิงเห็นว่าเขามากับคนนี้คนนี้ก็เห็นว่ามากับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็น
ก็แบบ
มันเป็นแบบทอดทอดแล้วส่วนใหญ่เวลามามันจะเป็นงานแบบงาน open อย่างเงี้ยงาน open หรืองานงานวันเกิดที่ ที่เพื่อนเราเราไม่ได้มีเพื่อนกลุ่มเดียวมันเพื่อนหลายกลุ่มแล้ววันเกิดบางคนก็จัด ทีเดียวแล้วก็เชิญเพื่อนหลายๆกลุ่มทุกคนก็จะต่างมีความเกรงใจว่าคิดว่าเพื่อนของคนนั้นเพื่อนของคนนี้อะไรแบบเนี้ย
ท้ายที่สุดเราอยากเอาเรื่องถึงที่สุดแค่ไหน
สำหรับตัวหนิงเองหนิงหนิงหนิงจบแล้วหนิงได้ชี้แจงส่วนหนิงหนิงจบแล้วสิ่งที่หนิงทำได้คือหนิงแค่ take care ความรู้สึกของผู้เสียหายบางคนที่เขายังรู้สึกว่าคือมีอยู่คนหนึ่งอะที่หนิงที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายัง take care ความรู้สึกพวกเขาแล้วมีอะไรพอจะช่วยได้คือ มีน้องที่ อยู่เป็นแบบยังยังเป็นอยู่มหาลัยอะแล้วเขาเสียเงินไปอะแล้วเขาเครียดจนถึงขั้นเขาแบบอยากฆ่าตัวตายคือบางทีเรื่องอย่างเงี้ยมันมันไม่เกิดขึ้นกับใครอะเราไม่รู้หรอกว่า
เป็นตอนสุดท้ายของเรา
ว่ามันเออมันทรมานขนาดไหนแล้วเขาบอกว่าการที่เขาต้องไปตามตามแล้วนัดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วไม่ได้เรื่องหรือบางคนบอกขอเงินคืนขอเงินคืนต้องเอ่อเซ็นเอกสาร แล้วทำไมขอเงินคืนต้องเซ็นเอกสารล่ะอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ยอมเซ็นก็จะกลายเป็นว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเครื่องคุณเองนั่นแหละไม่จบคือทุกคนก็จะปั่นป่วนกันหมด
อ่าต่อไปเอาเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราออกมาโพสต์นะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนู่นนี่นั่น
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อาหารเสริมเอออาหาร
ตัวตัวตัว
ตัวอาหารเสริมใช่ไหมคะก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวหนิงเองเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งหน้าที่ของความเป็นดาราที่หนิงทำได้คือ
เสริม
ชี้แจงว่าเราไม่เกี่ยวข้องอะไรและหนิงเองก็ไปแจ้งความเอาไว้ทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันเหมือนกันและณวันนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเรื่องเนี่ยมัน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 ยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆหนิงเองหนิงมีการยกเลิกการทำงานในส่วนของหนิงเลยทันที
ชัดเจนคือปีไหน
อะไรนะคะ
ชัดเจนคือเราอยู่ตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ปีวันที่สิบตุลาปีที่แล้ว
เพราะว่ามันมีข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าเรื่องทำไมถึงเพิ่งมาเกิด
อันนี้อันนี้ตัวหนิงเองหนิงไม่ทราบเลยว่าอย่างไรว่าว่ามาเกิดเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตัวเลขจดแจ้งหรืออะไรใดๆก็คือคนละตัวกัน อันนี้เท่าที่หนิงหนิงเข้าไปคุยกับทางบริษัทนะคะแล้วจนวันนี้สิ่งที่หนิงรับผิดชอบได้ ดีที่สุดคือหนิงก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวเก่า
เออพี่หนิงนะวันนั้นที่ที่เรารับมาตอนนั้นคือเราเช็คหมดแล้วเขาก็มีเอกสารอะไรให้เราดูหมดเลย
ทั้งหมดทุกอย่างแล้วค่ะทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
พอเป็นเรื่องความรู้สึกแรกของพี่หนิงตกใจ
สิ่งสิ่งที่หนิงเสียใจมากที่สุดเพราะหนิงเองเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราอ่ะส่งต่อให้กับคนที่เป็นผู้บริโภค ถ้าเขาเสียหายอ่ะแล้วเราคิดในทางกลับกันว่าถ้าคนในครอบครัวเราอ่ะเสียหายเหมือนกันเราจะรู้สึกยังไงอันนี้คือสิ่งที่หนิง concern มากๆแล้วถ้าคนที่รู้จักหนิงดี จะรู้เลยว่าหนิงมักจะ แคร์แคร์กับคนที่เขาดีกับหนิงอะ มาก
พี่รู้สึกไงว่าพอคนเข้าใจผิดว่าเป็นของเราแล้วเราเป็นคนทำแล้วรูปเรามันหลามอะ
หนิง หนิงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแค่ ปลอบใจตัวเองว่า อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นกับหนิงเนอะปีนี้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเหตุการณ์ หนึ่งจบไป เหตุการณ์ใหม่ก็เข้ามาแล้วมันเหมือนแบบ เออสุดท้ายมันก็ทำได้แค่ว่าสติใจเย็นแก้ปัญหาทุกปัญหาถ้าใจเย็นแก้ปัญหามันก็จะมีทางออกที่ดีของมัน
อยากจะบอกอะไรกับผู้บริโภคที่เขายังเข้าใจผิดว่าเราถือแบรนด์นี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วจนวันที่เราออกมา
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ที่เข้าใจแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังไม่เข้าใจอ่ะหนิงว่าหนิงอยากให้เวลาอ่านข่าวอะค่ะคืออ่านให้ให้ให้ละเอียดอ่ะนิดนึงแล้วก็ วอนทุกท่านว่าอย่าพาดหัวให้ใครเข้าใจผิดเลยอันนี้จริงๆเพราะบางครั้งอ่ะมันเป็นแค่แค่พาดหัวแต่ว่าในเนื้อข่าวอ่ะมัน detail หลายๆอย่างอ่ะหนิงเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้บางทีมันก็ต้อง เรียกแบบ engage กันน่ะแต่ว่าพออ่านใน detail แล้วอะค่ะมันมันคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ยขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้าใจแต่หนิงเชื่อว่าคนที่ไม่เข้าใจเวลาเวลาเท่านั้นเพราะหนิงเจอเรื่องราวในชีวิตเยอะมากๆหลายๆเรื่องก็คือเวลาเท่านั้นที่มันจะบอกว่าอะไรอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่
เรากลับมาเทียบทางด่วนต่อค่ะบ้านท้ายซอย
บ้านไรซอยเป็นไงบ้างครับพี่
บรรยากาศเป็นไงบ้างที่วันนั้นเราไปไลฟ์มันดูอึมครึมมันดูแบบเหมือนที่เราคุ้นเคยไหม
หนิงหนิงขออนุญาตว่าถ้าเรื่องบ้านท้ายซอยอ่ะลองให้บ้านท้ายซอยมาตอบได้ไหมอ่ะ
ไม่แต่เราไปร่วมไลฟ์กับเขาบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
เอาเอาแค่บรรยากาศวันนั้นนะ
มวลรวมมวลรวม
ถ้าสำหรับหนิงหนิงหนิงถ้าสำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่รู้สึกความอึมครึม
เออ
ว่าหนิงอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
คุณเคยยังไงอ่ะ
ปกติ
คุณเคยยังไงอธิบายครับ
มันเป็นปกติเหรอครับพี่หนิง
เออสำหรับหนิงหนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอึมครึมหนิงรู้สึกถึงหนิงขำ
เออ อ๋อ
ตัวหนิงเองหนิงขำเออแล้วหนิงก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีแหละอะไรเงี้ยสำหรับหนิงนะ
เออ
มันแตกต่างจากก่อนที่มัน
เป็นข่าวเออ
แถลงการนั้นออกมาไหม
สำหรับหนิงหนิงบอกเลยว่าใครรู้สึกไงไม่รู้แต่หนิงรู้สึกว่าทุกอย่างมัน
เหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
ถามตรงเลยมันมาคุไหมครับ
พี่ตีโดยราย
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่ตีโดยรายละเอียด
บรรยากาศบรรยากาศ
ไม่มันมาคุไหม
อะ
แม่บรรยากาศ
บรรยากาศ
รอรอรอบ้านท้ายซอยมาคุยเองไหมแต่สำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกอะไรจริงๆเพราะว่าหนิงอย่างที่บอกว่าหนิงเองหนิงคุ้นชินอยู่แล้วหนิงคุ้นชินอยู่แล้วแล้วคือหนิงก็ไปหนิงก็ไปแวบๆไลฟ์เสร็จแล้วถึงเวลาหนิงก็ไปโกยของบ้านเขาที่มีอาหารกลับมากินบ้านตัวเอง
เออหลายคนหลายคนอยากรู้ว่าแบบพี่มิยาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
เออเขาเลยในฐานะเพื่อนบ้านและเพื่อนสาวเขา
กูจีนกูจีน
คู่จิ้นเออ
คู่จิ้นคู่จิ้น
ก็
คู่จิ้นคู่จิ้นสุดดีฟ
ก็ ก็วันนี้ก็ จริงๆวันนี้ก็ดีเนาะหนิงก็จะได้เปิดตัวไปเลยไง
อ้าว
โดนนะ
นี้แล้วกันเรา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 สวิตช์เรื่องไปเลยแล้วกันได้ป่ะคะก็
โดน โดน
เออ
จะได้เปิดตัวไปเลยไง
ไม่ไม่กบแป๊ก ด่าเหรอ
ขนาดยังขนาดยังไม่มีแถลงการก็ยังด่าเลย
โอ้ยเห็นพี่ย่าบอกพี่ย่าบอกโสดพี่เป๊กด่ากลางไลฟ์เลยนะพี่หนิง
หนิงไม่เห็นกลัวเลยอะ
โอ้
เห็นไหมทุกคนค่ะทุกคนขอให้เข้าใจว่านี่หนิงกำลังเปลี่ยนเรื่องอยู่นะ
มาก
โอ้
คะ ทุกคนค่ะขอให้เข้าใจว่าหนิงกำลังเปลี่ยนเรื่อง
โอ้
แล้วความที่เราเป็นเพื่อนบ้านกับเพื่อนสาวเราเป็นคู่จิ้นแล้วเราความรู้สึกพี่ย่าเป็นยังไงเราเป็นห่วงไหมเพราะว่าเหมือนพี่ย่าเขาจริงจังมากกว่าคู่จิ้น
อยู่นะ
เออใช่ใช่ จริงจังกว่าเดิม
สำหรับหนิงสำหรับหนิงก็หนิงสำหรับหนิงอ่ะหนิงเองหนิงว่าหนิงตื่นตระหนกในการที่หนิงเป็นห่วงเขาไปเองมากกว่าที่จะพยายามถามว่าพี่วันนี้เป็นยังไงพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วหนิงรู้สึกว่าเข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 าปกติมากๆไม่หนิงไม่ได้รู้สึกถึงความอ่อนแอหรือไม่ได้รู้สึกถึงความแบบอะไรที่ผิดปกติหนิงเองหนิงอาจจะหนิงจะถามว่าเนี่ยหนิงถามมากเกินไปหรือเปล่า อย่างนั้นมากกว่า
แต่ด้วยเหมือนโพสต์พี่หนิงแล้ว
ซึ่งหลายคนบอกว่าครั้งนี้ดูแบบเออดูจริงจังดูหนักกว่าทุกครั้ง
ดูหนักกว่าเดิม
พี่หนิงคิดอย่างนั้นไหมครับ
ส่วนตัวส่วนตัวพี่หนิงรู้สึกแบบนั้นไหม
สำหรับหนิงก็อย่างที่บอกไงหนิงอาจจะคิดมากไปเอง สำหรับหนิงเองอะหนิงบอกว่าส่วนตัวหนิงเองหนิงอาจจะคิดมากไปเองแล้วถามเยอะไปเองจนหนิงยังถามว่าหนิงอะถามจนน่ารำคาญไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอะเราอาจจะคิดว่าเขาคิดมากแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถเอาความคิดเราไปแทนเขาเพราะหนิงบอกเลยว่าหนิงก็ยังเห็นเขา เขาเขาปกติอยู่
อืม
พี่หนิงห่วงใครมากกว่ากันพี่สาวหรือพี่ชายในเหตุการณ์นี้
แหม
ในฐานะเพื่อนบ้าน
อันนี้มันเป็น
เพื่อนเพื่อนในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำถามเดี๋ยวนะ
ในฐานะน้อง
อันนี้เป็นคำถามที่ที่แบบว่า
เซนซิทีฟเหรอ
ไม่ใช่ดิพวกเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องยืนข้าง
เป็นหญิงพลังหญิง
ผู้หญิงใช่ป่ะ
เออ
เออเราก็ต้องยืนข้างผู้หญิงสิใช่ไหมคะ
แล้ววันนั้นเราหลังจากที่แถลงการมาเราไปบ้านเขาเราเห็นยังไงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแล้วรู้สึกยังไง มันรู้มัน
พี่ตี
มันจอยๆไหมหรือว่ามันยังไงบรรยากาศมันดูแบบ เออบรรยากาศมันดูแบบ
เชื่อบอกว่ามันคือสำหรับหนิงไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกประหลาดเนี่ยแต่สำหรับหนิงอ่ะคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้สวีทกันอยู่แล้วไงหนิงก็เลยไม่ได้รู้สึก รู้สึกอะไรถึงความแบบ
มันไม่ได้ผิดแปลก
เออถึงไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกนะ
กาวใจไหมกาวใใจไหม
พี่พี่พี่ ทุกคนช่วยหนิงด้วย
แล้วไม่มี
เอาเอาเอาอย่างนี้ว่ะถ้าไม่กาวใจหนิงก็ได้ไง
อ๋อ
เรื่องของหูอีกนะ
ฮะ
แม่ความหมายดีก่อนนะแม่เพราะว่าพี่พี่ย่าก็บอกว่ารอบนี้สิบล้านก็ไม่กลับ
อ๋อ ถ้าเป็นหนิงเหรอถ้าเป็นหนิงคือถ้าเรื่องมันผ่านไปเมื่อครั้งนู้นสิบนี่มันปีพศอะไรแล้วอ่ะสองพันยี่สิบห้าแล้วอ่ะ
แต่
มีอะไร
มูลค่ามันต้องเพิ่มใช่ไหม
ไม่รู้
มีอะไรอยากบอกพี่ชายเราไหมคะ
อุ้ยไม่รู้
ไม่บอก
ไม่ได้กลัวแต่ไม่รู้
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องลูกเราได้หนึ่งล้านต่อจากพี่เมย์เป็นยังไงบ้างแบ่งให้แม่ไหมคะ
พี่เมย์
ให้ให้
เป็นยังไงบ้างพอพี่เมย์เขาให้เรื่องเขายังไง
คือคือจริงๆหนิงต้องบอกอย่างนี้ว่าหนิงจะไม่เอาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนิงรู้เลยว่าเจตนาคือเมย์มันอยากให้หนิง
เออ เออ
หนิงรู้เลยว่าเมย์อยากให้หนิงที่หนิงแบบว่า ช่วยกันทำงานกันใช่ป่ะนึกออกไหมแต่ว่าแล้วเมย์ก็เห็นความตั้งใจของนิรินทร์เมย์ก็เลยบอกว่าหนิงจำไว้นะว่าลูกอ่ะควรจะได้รับอะไรตอบแทนแบบนี้บ้างเพื่อให้เขาอ่ะได้มีกำลังใจในการที่เขาจะทำอนาคตนั่นคือสิ่งที่เมย์เขาคิดเรานิรินทร์เองอ่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้เขาคือความภาคภูมิใจของหนิงมากๆหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างไปอ่ะน้องน้องรู้และน้องเข้าใจว่าแม่กำลังลำบากยังไงเศรษฐกิจแบบนี้แม่ทำงานคนเดียวยังไงอะไรที่เขาช่วยได้อ่ะเขาพยายามจะช่วยทุกเรื่องจริงๆแล้วก็พยายามจะแบบเป็นเด็กดีพยายามจะตั้งใจเรียนพยายามจะแบบมีความสุขในทุกๆวันเลยอย่างเงี้ยแล้วเมย์บอกว่าเธออ่ะผิดเธอไม่เคยให้รางวัลลูกเลยงั้นฉันขอเป็นคนแบบเอารางวัลนี้ให้เขาเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันมีค่าแล้วเขาจะได้ตั้งใจทำสิ่งนี้ต่อไปสุดท้ายอ่ะฉันทำอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันรักเธอเพราะถ้าลูกเธอดีอ่ะเธอก็จะมีความสุข คือคือเรื่องเราเออมันมันฟังแล้วมันน้ำตาแตกมากแต่มันก็จะมีอะไรดราม่าแบบตามสไตล์บางคนนี่มาบอกว่าไปบริจาคหรือเปล่าดีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่นี่ก็ชี้แจงไปหมดแล้วค่ะ
น้ำตาแตก
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ร้อนแล้ว
พี่ตีใจดีจังเลย
สมการรอคอย
ร้อนแล้ว
สมการรอคอย
รอดแล้ว
แม่จ๋าถ่าย